ครับกราบเรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพกับผมนายอัครเดช วงษ์พิทักษ์โรจน์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดราชบุรีเขตสี่อำเภอบ้านโป่งพรรครวมไทยสร้างชาติท่านประธานครับกับผมมีความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนชาวอำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีและพื้นที่ใกล้เคียงนำกราบเรียนท่านประธานเพื่อประสานหน่วยราชการที่รับผิดชอบพิจารณาดำเนินการสามเรื่องครับ เรื่องแรกครับได้รับการร้องเรียนจากกำนันนะครับอภิเดชจันหอมครับกำนันตำบลหนองกบอำเภอบ้านโป่งว่าถนนเลียบคลองชลประทานสายบวกแปดซ้ายพื้นที่หมู่ที่เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองและสิบสามของตำบลหนองกบท่านประธานครับมีสภาพผิวการจราจรชำรุดเสียหายซึ่งทีมงานของผมและก็กำนันรวมถึงผู้ใหญ่บ้านทั้ง แปดหมู่บ้านนะครับที่ได้นำเรียนท่านประธานไปนะครับได้มีความเดือดร้อนจึงได้ขอให้ท่านประธานได้ให้ทางกระทรวงมหาดไทยนะครับพิจารณาดำเนินการครับ เรื่องที่สองครับขอให้ปรับปรุงถนนแสงชูโตซึ่งเป็นถนนสายสำคัญครับที่เชื่อมต่อระหว่างอำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีกับจังหวัดกาญจนบุรีนะครับได้ มีพื้นผิวการจราจรที่ชำรุดเสียหายตั้งแต่สี่แยกไฟแดงบ้านโป่งนะครับผ่านหน้าสำนักงานเทศบาลเมืองท่าผาจนถึงหน้าวัดโกสินารายณ์นะครับจึงขอให้ทางกรมทางหลวงได้พิจารณาดำเนินการปรับปรุงพื้นผิวการจราจรถนนสายแสงชูโตด้วยครับ สามครับ ไฟโสดครับภาพนี้นะครับเป็นของตำบลหนองกบนะครับก็เอาภาพลงได้แล้วครับเดี๋ยวพี่น้องประชาชนจะสับสนครับ สามครับขอให้ ทางกระทรวงมหาดไทยครับกรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับได้ปรับปรุงถนนสายข้างวัดลาดบัวขาวตำบลลาดบัวขาวอำเภอบ้านโป่งครับตั้งแต่สะพาน ท่าผาลาดบัวขาวจนถึงเขตตำบลเบิกไพรเนื่องจากปัจจุบันนี้ครับท่านประธาน เนื่องจากสะพานหน้าสำนักงานเทศบาลตำบลเบิกไพรซึ่งเป็นสะพานข้ามแม่น้ำแม่กลองปัจจุบันนี้ปิดการจราจรเนื่องจากมีการขยายสะพานจากสองช่องจราจรเป็นสี่ช่องจราจรต้องใช้สะพานลาดบัวขาวท่าผาเนี่ยในการข้ามฝั่งมานะครับทั้งสองฝั่งของอำเภอบ้านโป่งจึงเป็นสะพานที่สำคัญอีกสะพานหนึ่งปัจจุบันนี้ถนนที่เชื่อมต่อสะพานดังกล่าว มีขนาดเล็กแล้วก็ต้องรองรับการจราจรจำนวนมากจึงขอให้กระทรวงมหาดไทยพิจารณาดำเนินการครับขอบคุณท่านประธานครับ